นักเลขาธิการมหาเถรสมาคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอประทานพระอนุญาต ให้นายไพบูลย์เสียก้อง รองเลขาธิการปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดนิทรรศการและการประกวด งานฉลองพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาฝ่าพระบาท ทูลถวายเครื่องสักการะ
สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในนามของคณะกรรมการ คณะครูอาจารย์ นิสิต นักศึกษา ประชาชน และท่านผู้มีเกียรติ ซึ่งได้มาพร้อมกันณที่ประชุมแห่งนี้ รู้สึกปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณ ที่ฝ่าพระบาทเสด็จมาประทานรางวัล เกียรติบัตร โล่และของที่ระลึก แก่คณะกรรมการและผู้ได้รับรางวัลในวันนี้ ในโอกาสนี้เกล้ากระหม่อมขอประทานพระอนุญาต กราบทูลถวายรายงานถึงการจัดพิธีในวันนี้โดยสังเขปดังต่อไปนี้ คณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายจัดนิทรรศการและการประกวด โดยมีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานกรรมการ มีหน้าที่โดยสรุปดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดนิทรรศการงานฉลองพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และสอง ดำเนินการประกวดเรียงความและภาพวาดทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งกำหนดรางวัลของการประกวด บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เกล้ากระหม่อมขอประทานพระอนุญาตให้นางสาวอรุณีสุขสุข ผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เบิกผู้เข้ารับประทานรางวัล โล่ เกียรติบัตร และของที่ระลึก เสร็จแล้วขอได้โปรดพระเมตตาประทานพระโอวาทเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด
ประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลที่หนึ่ง เด็กหญิงพัสพรประทุมนันท์รางวัลที่สอง เด็กหญิงจุฑามาศ จินานุวัฒนานนท์ รางวัลที่สาม เด็กชายธีรพงษ์เพชรจันทอง รางวัลดีเด่น เด็กชายธนพัฒน์งามแสง เด็กหญิงวรรณิดาเพชรจันทอง เด็กหญิงสิรินทิพย์บุญโย ระดับประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกรางวัลที่หนึ่ง เด็กชายณัฐพงษ์สุภลักษณ์รางวัลที่สอง เด็กชายสุปัญญาใบเงิน รางวัลที่สาม เด็กชายภานุพงษ์เตียประสงค์ รางวัลดีเด่น เด็กหญิงถาปนัท พีธรากรเด็กหญิงณัฐสิริวิทยาพันธ์ประชา
อวยพร คณะกรรมการ ครูอาจารย์ นักเรียน และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ขออนุโมทนา ท่านรองเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการ และครูอาจารย์ทุกคน ที่มีส่วนร่วม ช่วยให้งานการประกวดภาพวาด และเรียงความนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอแสดง ความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคน ขอให้ทุกคนในฐานะที่เป็นชาวพุทธ จงประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างน้อยที่สุด ก็ขอให้มีศีลห้า กล่าวคือ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากพูดเท็จ และเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สิ่งเสพติดให้โทษ เมื่อทุกคนมีศีลห้า ชีวิตจะมีแต่ความสุขความเจริญ สังคมและประเทศชาติก็จะมีสันติสุข อันเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดอนุบาลรักษาทุกๆคน ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย และให้เจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละ ตลอดกาลนาน อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขออำนวยพร
พร้อมนะครับ หนึ่งสอง